สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มมะกัน ไอ้หนุ่มมะกัน แคทเทอร์พิลล่า 320 GC แพ็คคู่ จัดการเอาหินครับ เอาหินคลุก หรือว่าหิน 304 ร่วมด้วยช่วยกัน ที่สต็อกไว้ดึงออกไปทำสี่เลนครับ สดทั้งคู่ครับ สองค่าย อ้อ ค่ายเดียวสองคัน โคจรมาเจอกัน แคทเทอร์พิลล่ากระบอกสีดำ 320 GC 20 ตันครับ 1 คิว 1 คิว กำลังเล่นหินกันอยู่ <laughs> 145 แรงม้าครับ วัดรอบเครื่องนี่ 1,650 รอบต่อนาที ถือว่าต่ำที่สุดในบรรดารถขุดนะครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนี่เป็นพลาสติกชนิดแข็ง ดูมาเชื่อมนอกเชื่อมใน บุ้งกี๋ใหญ่ครับ ดูทรวดทรงเอวนี่น่าจะน้ำหนักเยอะ แต่ว่าไม่ใช่ครับ แค่ 20 ตัน กล้องหลังนี่ฝังบั้นท้ายเลยครับ ย่นสายไฮดรอลิกได้ถึง 70 เมตรด้วยกัน จัดให้ดูหนักๆ ครับ โอ้ ไม่ ตอนนี้ก็มีน้ำด้วยครับ ทั้งน้ำทั้งหินทั้งเลน ช่วงนี้ภาคอีสานนะครับ แถวบุรีรัมย์ก็จะเริ่มจะปลายฝนต้นหนาว มีการเกี่ยวข้าวนี่ก็เห็นว่ามีฟางข้าวครับตรงนี้ มีต้นข้าว ดูไปดูมาก็หล่อเหมือนกันครับ แรงกดนี่ใช้ได้เลย ช้าแต่ชัวร์ครับแคท สติ๊กเกอร์ นี่ครับบั้นท้ายเขา ถือว่าหล่อแพ็คคู่เลย หนุ่มใหญ่ครับหนุ่มใหญ่หนุ่มใหญ่มากัน เดี๋ยวจะตักใส่10 ล้อครับ ราคาปัจจุบันน่าจะลดมาเยอะครับนะไอแคทโดยเฉพาะ GX พี่น้อง GX 320 GX ก็ทำราคาลงมาครับเพื่อตอบสนองความต้องการของนักเลงรถขุด แล้วก็เพื่อสู้กับค่ายอื่นด้วยครับ สนใจก็แคทเมโทรเมโทรแคทหรือว่าเซลล์ใกล้บ้านท่าน หรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ก็ได้ครับ 0982723752 ยินดีให้คำปรึกษาทุกค่ายครับ รู้เรื่องรถขุดนะครับ <laughs> รู้ทุกเรื่อง <laughs> รถขุด ว่ากันไป ไม่รู้เท่าไหร่น้องพอได้ครับพอได้ อ่ะจ้วงแล้ว จัดเต็มอุ้มให้ดู ส่วน10 ล้อก็ตั้งรับอยู่แล้วครับ มีทั้งมิสุเดก้า แล้วก็มีวิกเตอร์ แล้วก็มี ปีกนก สองหนุ่มใหญ่ช่วยกันครับ รอทั้งคู่เลย เห็นได้ว่ารถ10 ล้อมาตั้งรับครับวิกเตอร์ ก็ รอเหมือนกัน ธุรกิจขยาย การคมนาคมครับเพื่อให้สะดวกสบาย เป็นสี่เลน ก็ต้องใช้เครื่องจักรหนักครับ แกอุ้มให้ดู1 คิวครับ1 คิว สนใจก็เข้ามาดูได้ ที่เพจชาติ เจริญทรัพย์ แล้วก็ยูทูบชาติ เจริญทรัพย์นะครับ มีเสียงร้องนิดๆ ครับ เสียงคราง ของเจ้าหนุ่มมะกัน ดูชั่วโมงการบินน่าจะยังไม่สูงครับ ทั้งคู่น่าจะประมาณหลักพันนะ ต้องเอาหินออกให้หมดครับ วิดีโอชุดนี้เมมโมรีเต็มพี่น้อง ขอแค่ 8 นาที กับแคทเทอร์พิลลาร์ 320 GC กระบอกดำ 20 ตันครับ เครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบคอมมอนเรลอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ 4.4 รีดมาได้ 145 ตัวครับ รอบเครื่องต่ำสุดน่าจะ 1,650 รอบต่อนาที ใบแท็กนี่ 79 เซนติเมตรครับ โรลเลอร์ 7 ตัว แคเรียร์ 2 ตัว กล้องหลัง ถังน้ำมันพลาสติก บุ้งกี๋ 1 คิว สนใจสอบถามได้ครับ หรือว่าเข้าไปดูที่ศูนย์แคทก็ได้ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ